หวานเจี๊ยบ แอฟ ทักษอร ควงนนกุลเข้าโรงหนัง ฟิลแฟนระดับ10วันนี้ 3 สิงหาคม แอฟ ทักษอร ได้เปิดโหมดความหวานอีกครั้งด้วยการโพสต์คลิปสุดน่ารักที่ควงนนกุลเดินเข้าชมภาพยนตร์ พร้อมกับแคปชั่นที่เชิญชวนแฟนๆว่า #ชพ1สมรภูมิคืนชีพ หนังซอมบี้ไทย ที่เล่าผ่านมุมมองของซอมบี้เอง แปลกใหม่ สนุก และน่าสนใจค่ะ การต่อสู้กันระหว่างความเป็นคนและซอมบี้ภายในจิตใจ อะไรจะชนะ ใครเป็นแฟนหนังซอมบี้ และหนังพี่โขมห้ามพลาดนะคะ บางช็อตทำถึงจนต้องวางป๊อปคอร์น แน่นอนว่าคลิปนี้ก็มีความฟีลแฟนสุดๆของแอฟและนนกุล หัวเราะกันอย่างมีความสุข ซึ่งทำให้แฟนๆที่ได้เห็นคลิปนี้รู้สึกเขินไปด้วย เมื่อเห็นความรักที่แอฟและนนกุลมีต่อกัน บอกเลยว่าเปิดตัวแล้วตัวติดกันรัวๆเลยแหละค่ะ รักหวานทุกวันไม่มีจืดจางเลยจริงๆ ขอให้ครองรักกันอย่างยาวนานนะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ